สำหรับสิ่งที่ต้องระวังของชาวราศีพฤษภนะครับนะในเดือนกรกฎาคม67 นี้มีเรื่องอะไรกันบ้างนะครับอ้าวอย่ารอช้านะมาดูกันเรื่องแรกนะครับมีแค่2เรื่องนะครับเรื่องแรกก็พูดถึงอะไรโอ้โหก็พูดถึงอารมณ์ร้อนนะครับนะเขาบอกว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยทำอะไรเนี่ยต้องใจเย็นๆนะทำอะไรเนี่ยอารมณ์ร้อนเนี่ยไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์นะบอกได้เลยนะครับนะยิ่งหัวร้อนก็ยิ่งทุกข์นะยิ่งหัวร้อนก็ยิ่งเศร้านะครับขอให้เราเนี่ยนะลุยกันต่อไปไปกันต่อนะครับเขาพูดถึงอะไรนะเขาพูดถึงในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุอะไรเล็กๆนะหรือว่าทำอะไรแล้วนะ ผิดพลาดนะเล็กน้อยนะครับนะบางทีอาจจะแบบเฮ้ยเดือนนี้เนี่ยผมแนะนำว่าอย่าไปลงทุนนะครับเพราะลงทุนแล้วเนี่ยนะถ้าเรามีการตัดสินใจที่ไม่ดีเนี่ยมีโอกาสสูญเสียสูงนะครับแล้วก็ในเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะจะหกล้มเตะขาเตียงนู่นนี่นั่นนะนิดๆหน่อยๆเนี่ยมันมีแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบโห นะเจ็บไข้ได้ป่วยอันตรายอะไรขนาดนั้นนะครับก็มี2เรื่องนะหยิบอะไรไพ่อะไรมาเนี่ยก็ดีไปหมดนะยกเว้น2เรื่องนี้นะครับก็เอามาพูดคุยกันประมาณนี้นะครับสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับ